สอบครับ ครับเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับเพจ GOLD เป็นการไลฟ์หยุดไลฟ์ไปยาวเลยนะครับสำหรับ Facebook นะครับ สำหรับ YouTube นะฮะก็ มาเจออีกครั้งหนึ่งครับวันที่ 14 ครับเดือน 11 พฤศจิกาแล้วนะครับครั้งล่าสุดก็ไลฟ์ไปในเดือนกันยานะครับ แล้วก็ไม่ได้มาต่อนะครับ โอเคครับมาดูโครงสร้างครับ Market Structure ของทองคำนะครับดูกันยาวๆนะครับนี่ฮะ ทองคำจะเห็นว่านะครับ อดีตผ่านมาผมไม่นับแล้วนะครับผมเอาปัจจุบันเลยนะครับใน M15 เลยนะครับนะฮะM15 เกิดอาการอย่างนี้ครับตั้งแต่ข้างล่างเลยนะครับผมให้แต่ข้างล่างเลยนะฮะ ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ Break of Structure นะครับโซนนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็ สังเกตดู MACD ข้างล่างนะครับยาวเลยนะครับเมื่อจากที่ Break High แล้วนะครับ จากโครงสร้างขาขึ้นตั้งแต่โซนนี้นะครับ ถ้าใครจะเล่นโซนนี้ยังไม่ถือว่าเบรกนะครับต้อง break high นี้นะครับทุกคนนะฮะ ทุกคนต้องดูนะครับ ในการเล่นนะฮะต้อง break อันนี้ถือว่ายังไม่ได้เบรกนะครับถ้าจะเบรกจริงๆต้อง high นี้นะครับนี่ฮะ ครับตรงนี้ครับเป็นการ break of structure ของจริงนะครับแล้ว swing low เขาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ถ้าจะลงต้องหลุด swing low ตัวนี้นะครับนี่ฮะ แล้วดูนะครับ MACD ยังไม่ตัดลงเลยนะครับ M15 นะฮะก็ยังไม่ตัดลงนะครับ มาตัดลงชุดนี้นะครับนี่เป็น swing high นะครับ ชุดนี้นะครับเป็น swing high ของเรานะฮะ <coughs> นี่ครับ คือ swing high ของเรานะครับ แล้ว swing low เราอยู่ตรงไหนที่เราทำไปนะครับ swing low เราอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ของ M15 นะครับนี่ครับนี่คือ swing low นะครับ แล้วยิงขึ้นยาวเลยนะครับ ต่อไปนะครับเกิดการ break of structure อีกครั้งหนึ่งครับก็คือทะลุ high นี้นะครับนี่ฮะทะลุ high นี้นะครับนี่ฮะ break high นี้ขึ้นไปได้นะครับแถบสีน้ำเงินตรงนี้เดี๋ยววันนี้ลบออกก่อนนะฮะ นี่ครับแล้วก็ MACD มุดลงนะครับแล้ว low อยู่ไหนต่ำสุดนะครับ low ต่ำสุดอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับนี่คือ swing low นะครับนี่ฮะ swing low ที่แท้จริงนะครับของ M15 นะฮะ นี่ครับ M swing low นะครับแล้วมาย้ำอีกทีหนึ่งครับเป็น bottom นะฮะ มาย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเป็น bottom อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะ แล้วก็มีแท่งเทียน rejection กับตัวขึ้นแล้วไปยาวเลยนะครับ ใครได้จุดนี้นะครับแล้วถือนะครับก็ นะฮะนู่นเลยครับเป็นหมื่นจุดเลยนะครับหมื่นจุดเลยนะฮะ ต่อไปยังไงต่อนะครับ ตอนนี้ low เราได้แล้ว low เขาอยู่ตรงนี้นะครับ M15 นะฮะถ้าจะเป็นโครงสร้างขาลงนะครับต้อง change of character ให้ได้นะครับในโครงสร้างนี้ครับที่ตรงนี้ฮะ 4,098 นะครับต้องหลุดลงให้ได้นะครับสำหรับทองคำใน วันศุกร์นี้นะครับต้องหลุดให้ได้นะครับถ้าหลุดไม่ได้ยังไม่ลงนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ ในสัญญา สับไหนวะ อ่ะครับผม ในเมื่อเราได้ swing high แล้วนะครับที่ MACD นะครับตัดลงมานะครับต่ำกว่าศูนย์ตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงที่เขาแชร์วางไว้ตรงนี้ครับตัดต่ำกว่าศูนย์ครับตรงนี้ดูฮะว่าตรงไหนเป็น high นะครับเราก็มองดูข้างบนสุดตรงนี้ได้ high แล้วนะครับ M15 นี่ครับ high M15 นะฮะ ที่เท่าไหร่ครับถามนี่ครับ 4,226 นะครับเขาจะเล่นอยู่ในกรอบนี้นะครับใน range นี้นะครับ เขาจะเล่นอยู่ใน range นี้นะครับประมาณ 14,000 จุดนะครับ 14,000 จุดนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ครับผม โอเคนะครับ ใครที่จะเล่น sell นะครับ โครงสร้างเขายังอยู่ในโครงสร้าง buy นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นSmart Money Trap หรือว่า Inducement นะครับ ตรงนี้ ผมให้เลยนะครับ Inducement ครับ เป็น กับดักของรายย่อยนะครับ ที่หลอกให้ buy แล้วก็ทะลุลงมานะครับ เห็นว่ามีแรงซื้อ ไม่ค่อยเยอะนะฮะ Inducement ครับ ตัวใหญ่ ๆ เลยนะฮะนี่ฮะ ครับ เห็นว่าเขาลงมานะครับ ทีหนึ่งนะฮะ ลงมาทีหนึ่งครับเนี่ยรายย่อยจะมอง buy ขึ้นใครข้างบนแน่นอนนะฮะ แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ใต้ low นี้เรียบร้อยนะครับ ลงมาจิ้มเรียบร้อยครับ นะครับ นี่เขาได้ทำ smart money trap นะครับนี่ฮะนี่คือ inducement นั่นเองนะครับ เป็นกับดักนะครับอ่ะโอเคนะ ตรงนี้ครับใครบอกว่านะครับ มาย่ำตรงนี้แล้วนะครับ อยากจะมอง focus buy กันเลยนะครับพี่ <laughs> อยากมอง focus buy กันเลยครับแต่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า low นี้นะครับทุกคนดูนะฮะ low นี้นะฮะไม่สามารถขึ้นไปชนะ high ได้นะครับ หรือว่าขึ้นไม่สามารถทำ new high ได้ หรือว่า higher high ได้นะครับ เป็น low ที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับ อาจจะหลุดลงได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าเราจะเอาตรงไหนนะฮะเราจะเอาตรงไหนนะฮะ อ่ะ กลาง Fibo เลยนะครับ ปั้งนะฮะเราจะเห็นหมดนะฮะต่ำกว่า 50 นะครับ เดี๋ยวเราค่อย buy กันนะครับ นี่มันอยู่ที่ 38.2 อยู่นะครับ นี่ลงมาชนที่ 61.8 นะครับอ่ะ buy สวยๆเลยนะครับโซนนี้ฮะ 78.6 นะครับนี่ฮะ 78.61 นะครับ และโซนตรงนี้ครับอีกโซนหนึ่งครับโซนที่ 2 ครับ ผมให้ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับนี่ครับผมให้ตรงนี้เลยนะฮะลบออกเลยนะครับ ตรงนี้ผมไม่ให้น้ำหนักครับ ผมลบออกนะฮะ ที่ผมจะให้น้ำหนักคือตรงนี้ครับ อันดับแรกเลยนะครับโซนนี้เลยนะฮะ โซนที่เท่าไหร่ครับถามว่าโซนที่เท่าไหร่ฮะก็ จิ้มเลยนะครับนี่ฮะ4128นะครับ ประมาณนี้นะฮะและ 4114 และ 4116 นะครับตามนี้เลยนะฮะ ก็อาจจะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นไปได้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลงมาจิ้มตรงนี้ครับ ลงมาอีก low หนึ่งครับ จะสวยนะครับ สวยเลยนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ยังไงครับ ดีดขึ้นนะครับ ดีดขึ้นไป high ข้างบนเลยนะครับ นี่ฮะ นี่คือแผนที่ผมจะเล่นนะฮะ แล้วก็ โซนที่เป็นโซนที่ต่ำกว่า 50 นะครับ แล้วเขามีการ sweep ตรงนี้ด้วยนะครับขอน่าจะหลุด low ตรงนี้นะครับ ขอ sweep อีกครั้งหนึ่งจะสวยนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มีโซน sweep ด้วยนะครับ เนี่ยแท่งนี้ครับเห็นเล็กๆตรงนี้ไหมมีการ sweep มีการกวาด liquidity นะครับ ตรงนี้ฮะ ตรงที่มีการกวาด liquidity จะมีโซนที่มีประสิทธิภาพนะครับ เป็นโซนที่มีนัยสำคัญนะครับมากนะฮะ ก็ ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมให้ตรงนี้เลยแล้วกัน รวมๆนะครับ ให้ไปรวมๆแล้วกันนะครับ ก็ล่างๆเลยนะครับ 4,100 นะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ 4,109 นะครับ แล้วก็ stop loss วางไว้ข้างล่าง low นี้นะครับ stop loss low นี้ ถ้าหลุด low นี้ไปก็ลงแน่นอนนะครับ stop loss วางไว้สัก 300-400 จุดก็ได้นะครับเนี่ย 4092 ก็ได้นะครับ SL นะฮะ นี่ฮะ นี่คือ setup ของ ฝั่ง buy นะครับ นี่ฮะ เราต้องให้เขาลงย่อลงลึกๆนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ stop loss นะครับ โซนตรงนี้เป็นโซน buy นะฮะ นี่ฮะ บางทีตรงนี้อาจจะไม่ลงแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะขึ้นเลยก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะลงมาอีก low หนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ฮะจะเห็นว่าโมเมนตัมในการยิงขึ้นนะครับนะฮะ ในการยิงแท่งเทียนมี imbalance ด้วยนะครับ พุ่งออกไปนะครับ แล้วก็ พุ่งออกไปแรงนะครับ แรงด้วยนะฮะ แท่งนี้ฮะพุ่งออกไปก็ประมาณ 8,000 กว่า point นะครับ 8,000 กว่า point นะฮะ อาจจะมี 2 นัยยะนะครับ ก็อย่างนี้ฮะทุกท่านอาจจะลงมา 4128 แล้วขึ้นเลยก็ได้นะครับ และอีกนัยยะหนึ่งนะครับ อาจจะลงมาที่ 14109 แล้วก็ ขึ้นนะครับ มี2 scenario นะครับ มี 2 แผนนะฮะ นี่ฮะ โอเคไหมครับ นี่ครับ นะฮะ มี 2 แผนนะครับ เป้าหมายนะครับ high เดิมฮะ 41 42 26 นะครับนะฮะ นี่ฮะ โอเคนะฮะ ถ้าตรงนี้จะมองเป็นliquidity ก็ได้นะครับ ถ้า 4128 มองเป็น liquidity ก็ได้นะนี่ฮะ ก็ตรงนี้ครับผม นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ฮะ liquidity ก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะหลุดลงมา 4101 4109 ถึง 4,100 นะครับ 4100 นะครับ แล้วก็ มอง focus buy ขึ้นไปนะฮะสำหรับแผนในวันศุกร์นี้นะครับ นี่ฮะ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับกับการเทรดทองคำ ที่ผมหา setup มาให้นะครับ โอเคนะฮะทางนี้ขึ้นไปไม่แนะนำให้ sell นะครับ ไม่แนะนำให้ sell นะฮะเพราะว่าทองคำเทรนเป็นขาขึ้นนะครับ ทั้งพี่ใหญ่ทั้งน้องเล็กไปหมดนะครับ ขึ้นหมดแล้วนะฮะตอนนี้ครับ แล้วคุณเป็นใครครับที่จะ sell นะฮะ ที่จะ sell นะ คุณเป็น รายใหญ่ใช่ไหมโอ้โห sell อย่าพึ่งฮะ เราเล่น buy ดีกว่าครับผมนะฮะนี่ครับ ก็ สวยๆ set up ให้แล้วนะครับ แล้วแต่ทุกท่าน ทุกสมาชิกทุกท่านพี่ๆทุกท่านจิ้มอย่างเดียวก็รวยแล้วนะครับ แต่ต้องมี stop loss ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะเล่นนะฮะ รอให้ MACD นะครับ ตัดลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วให้ MACD ตัดลงนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการ breakout structure นะครับ BOS ขึ้นไปนะฮะ low เขาอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ 4098 นะครับ ไม่ใช่ low อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นแค่ inducement นะครับ inducement เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น liquidity นะครับ นี่ฮะ LQ นะครับ LQ นะครับ LQ นะฮะ นั่นเองนะครับ นี่ฮะ LQ ครับผม inducement นะครับ โอเคนะ หวังว่าทุกท่านโชคดีครับกับการเทรดครับใน week นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เทรด GOLD ด้วยครับ สวัสดีครับ